สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมา วิเคราะห์นะครับหรือว่า แนวทางย้อนหลังนะครับในส่วนของ นะครับแนวทางที่ให้ไปนะครับมีความใกล้เคียงหรือเปล่านะครับผมนะก็ ไม่ค่อยมีเวลาลงคลิปนะครับผมนะ ในส่วนของเลขตารางนะครับผมนะก็ขอย้ำ อีกครั้งหนึ่งนะครับก็ จะเป็นในส่วนของดวงล้วนๆนะครับผมนะก็เอามาเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับมาเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับถ้าใคร จับถูกหรือว่าชอบในส่วนของตัวเลขตารางหกตัวก็ สามารถเลือกได้เลยนะครับนะสำหรับงวดนี้ผมให้ไปเลยนะครับเดี๋ยวไม่มีเวลาให้นะครับผมนะ ก็ สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับเจ็ดหกหนึ่งนะครับเข้าที่หกหนึ่งนะครับผม นะเวลาสุดสิบหกพฤศจิกายนหกสี่นะครับผมแล้วก็ในส่วนของวันที่หนึ่งธันวานะครับห้าหกเจ็ดศูนย์หนึ่งสองนะครับผมเบื้องต้นนะครับ เอ่อเบื้องต้นนะครับผมนะ ไม่อยากจะตัดทิ้งเลยทั้งหกตัวเบื้องต้นถ้าเราจะมองในส่วนของเลขล่างให้ตัดเลขศูนย์ทิ้งเบื้องต้นนะ ล่างนะครับผมศูนย์เบื้องต้นและก็เลขสองนะครับผมนะก็จะเหลือหนึ่ง ห้าหกเจ็ดนะครับนะในส่วนของล่างเบื้องต้นนะครับผมนะอันนี้เป็น แนวทางเบื้องต้นที่ผมยังไม่เอา ข้อมูลมาแบ่งปันนะครับในส่วนของ เบื้องต้นก็สามารถคุยได้นะ นะครับ นะครับดับล่างทุกหลักนะครับผมนะ ดับล่างทุกหลักถ้า เบื้องต้นนะครับผมนะ สูตรนี้สูตรที่ยี่สิบนะครับหลุดนะครับผมนะ ก็กลายเป็นว่าหลุดนะครับมาที่เลขเจ็ดนะครับนะซึ่งงวดนี้ก็จะดับเลขสามนะครับผมจะเริ่มตั้งแต่วันที่อ่างวดสูตรที่ยี่สิบไปก่อนนะครับผมนะ ก็จะเป็นสาม สี่ สอง สี่ สาม แปด ศูนย์นะครับก็จะเป็นศูนย์นะเบื้องต้นศูนย์ เลขสอง ที่อยู่ในตารางนะครับนะศูนย์ สองก็จะเหลือหนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ดนะครับก็เอาสี่ตัวนี้ลองมาจับคู่กันนะครับ นะอันนี้แนวทาง <laughs> ก่อนอื่นไปเลยเดี๋ยวมาดูในส่วนของเลขหลักร้อยนะครับผมนะ เลขหลัก หลักร้อยเป็นเลขเจ็ดนะครับนะเลขดับของเรานะครับนะ งวดประจำวันที่สิบหก หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม เก้านะครับนะเป็นเลขเจ็ดนะครับเป็นเลขเจ็ดนะครับ ก็งวดนี้ดับอยู่นะครับนะหลักร้อยงวดนี้ดับอยู่นะครับ มันออกเป็นเลขเจ็ดนะครับนะ มาดู หลักสิบบนนะครับผมนะหลักสิบบนนะครับ ออก ที่เจ็ดหกหนึ่งนะครับที่เลขหกนะดับหลักสิบก็จะเป็นศูนย์ หนึ่ง สี่ นะครับศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด เก้านะครับผมนะศูนย์ หนึ่ หนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด เก้าที่เป็นเลขดับหลักสิบบนนะครับนะ กลุ่มนี้ดับนะครับกลุ่มนี้ดับนะ มาดูในส่วนของเลข หน่วยบนนะครับหน่วยบนนะครับก็จะเหลือที่ศูนย์ สอง สาม ห้านะครับศูนย์ สอง สาม ห้านะครับผมศูนย์ สอง สาม ห้า ก็จะเข้าที่เจ็ด หก หนึ่งนะครับเลขที่ให้มาเป็นเลขดับนะครับไม่มาครับผมนะ เลขดับอยู่นะครับผม <coughs> มาดูในส่วนของเลขหลักสิบล่างนะครับหลักสิบล่าง บอกตรงๆเลยคือยังไม่หลุดเลยนะครับรวมทั้งหมดหกสิบสองงวดด้วยกันนะครับมีอยู่ด้วยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามีอยู่ มีอยู่ห้าสูตรนะครับดับหลักสิบล่างที่ยังไม่เคยหลุดติดต่อกันนะครับหกสิบสองงวดนะไม่ใช่แบบ รวมกันแต่ละงวดแล้วมารวมกันหกสิบสองงวด สถิติตั้งต้นนะครับที่สูตรที่ใช้นะครับวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองจนถึงวันที่สิบหกพฤศจิกายนหกสี่รวมทั้งหมดหกสิบสองงวดติดต่อกันนะครับ สำหรับเลขหลักสิบล่างการันตีได้ว่ายังไม่เคยหลุดเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ ก็จะดับนะก็จะได้ตัวเลขที่ซ้ำกันนะครับไม่เป็นไรนะครับผมนะหนึ่ง สอง เจ็ด แปดนะครับหนึ่ง สอง เจ็ด แปดมาที่เลขห้าหลักสิบล่างนะครับ อันนี้นะ <coughs> อันนี้ผมใช้สคริปต์ตัวเดิมนะที่จริงมันเป็นหกสิบสองงวดนะครับมาดูในส่วนของเลขหลัก หน่วยล่างนะครับ หลุดนะครับผมนะหลุดนะครับนี่ หลักหน่วยล่างนะครับหลุดนะครับ เราจะให้เลขดับศูนย์ สาม สี่ ห้า แปด เจ็ดนะครับเจ็ดหลุดนะครับนะ ก็พลาดไปนะครับผมพลาดไปนะ <coughs> ในส่วนของเลข ซึ่งผมไม่มีเวลาลงให้นะครับนะนี่ในส่วนของเลขวิ่งประจำวันนะ เลขวิ่งประจำวันนะครับ อันนี้จะเป็นจันทร์อาทิตย์นะครับนี่เห็นไหมจันทร์อาทิตย์แล้วก็วันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกนะ ไม่มีเวลาลงนะครับนะนี่ นะครับ วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับเนี่ย <coughs> แล้วก็วันที่สิบหกนะครับ หนึ่งพฤศจิกายนก็จะเป็นเลขเก้านะครับเก้าห้านะเดี๋ยวเดี๋ยวคุยก่อนนะครับเก้าห้านะครับ ก็จะเป็นเลขเก้าเข้านะเลขเก้าเข้าเลขสามกับเลขเจ็ดนี้จะเป็นในส่วนของบนนะครับนะสามกับเจ็ดบนสำหรับในส่วนของวันที่สิบหกพฤษภานะครับเข้าที่เลขห้านะจันทร์อังคารนะครับอันนี้สูตรวิ่งจันทร์อังคารก็คือเข้าที่เลขห้าในส่วนของออกวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกเนี่ยครับเนี่ย นะครับออกวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกก็จะเป็นเลขหกกับเลขหนึ่งนะครับนะเข้าที่หกหนึ่งนะ อันนี้นะ ต่อไปก็จะเป็นเลขประจำวันก็คือวันจันทร์อาทิตย์นี่แหละนะ นะสิบเจ็ดมกรานะครับนะไม่มีเวลาลงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ เข้าที่ห้าเจ็ดนะครับ อันนี้บนล่างนะครับผมบนล่างนะวันที่สิบหกพฤษภาเอ้ยพฤศจินะครับผมนะ เข้าที่เลขห้านะครับหลักสิบเข้าที่เลขเจ็ดหลักหน่วยล่างนะครับนะ อันนี้ก็เข้าที่สองตัวนะครับ มาดูในส่วนของเด่นบนนะครับผมเด่นบนนะ เด่นบนนะครับนี่ ไม่มีเวลาลงให้นะครับ เด่นบนก็เข้าที่เลขหกนะครับ นะ ถ้ามีล่างก็จะเป็นห้าเจ็ดนะอันนี้มันเป็นสูตรเด่นบนเท่านั้นนะครับ เด่นบนนะครับ แล้วก็วิ่งล่างนะครับวิ่งล่างก็จะ ตัวเลขมันจะเยอะหน่อยนะครับนะวิ่งล่างนะครับ อันนี้ก็ ก็จะเป็นเลขเจ็ดนะครับเนี่ย อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ <laughs> อันนี้เรานับนะครับใช้หลัก หลักหน่วยหลักหน่วยล่างนะก็จะเป็นเอาเลขห้าเป็นตัวตั้งนะครับผมก็เป็นหก เจ็ด นะครับ หก เจ็ดบวกอีกสองก็เป็นเก้าบวกอีกสองก็เป็นสิบเอ็ดนะครับเข้าที่เลขเจ็ดนะครับก็เป็นที่ห้าเจ็ดนะ ห้าเจ็ดล่างนะครับผม ห้าเจ็ดล่าง นี่ นะครับ ในส่วนของ เอ่อเลขที่ผมจับคู่ให้หรือว่าที่ผมตัดนะครับไม่เข้านะครับผมไม่เข้า สำหรับ เลขคู่คี่งวดนี้หลุดนะครับเลขคู่คี่งวดนี้หลุดนะครับมา เลขเจ็ดนะครับนะ มาที่เลขเจ็ด นะครับ อันนี้หลุดนะครับ หลักร้อยนะ หลุดนะครับ และก็ในส่วนของ อันนี้มันจะเป็นบนล่างนะครับ วิ่งบนล่าง บนล่างก็เข้าที่เลขหกนะครับ มีเข้าที่เลขหก ดับบนทุกหลักนะครับผมดับบนทุกหลักนะ อันนี้คือดับบนทุกหลักนะครับผมตั้งแต่ปีหกสามนะครับ ดับบนทุกหลักก็จะเป็นเลขห้าไม่มานะครับผมเลขห้าไม่มา ก็จะเป็นเจ็ดใช่ไหมเจ็ดหกหนึ่งนะครับ งวดนี้น่าจะเป็นเลขสี่ไม่มาล่างเอ้ยไม่มาบนทุกหลักนะครับ สำหรับในส่วนของสูตรนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับหลุดสูตรที่ยี่สิบนะครับเลขเจ็ดหลุดนะครับ เลขเจ็ดหลุดนะครับหลุดเป็นสี่ครั้งแล้วเห็นไหม หกสิบสองงวดหลุดเป็นสี่ครั้งนะครับสูตรที่ ยี่สิบนะครับนะ ยี่สิบเอ็ดหลุดสาม ยี่สิบสองหลุดหนึ่งนะครับผมเอ้ยยี่สิบสอง ยี่สิบสองหลุดสองนะครับเลขยี่สิบห้าหลุดยังไม่หลุดยี่สิบหกยังไม่หลุดนะครับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดก็ยังไม่หลุดนะครับ ในส่วนของ เบื้องต้นที่จะให้ดูนะครับเบื้องต้นที่จะให้ดู ผมถ้าจะเริ่มในส่วนของวันที่ สูตรที่สิบเจ็ดนะผมจะเริ่มตั้งแต่วันที่สูตรที่สิบเจ็ดนะเบื้องต้นจะมีตัวเลขอะไร ที่ดับนะครับจะมีตัวเลขอะไรที่ดับล่างนะสูตรที่สิบเจ็ดเห็นไหม ถ้าเริ่มตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดไอ้สูตรที่สิบเจ็ด ศูนย์ แปด สี่ สามมันก็ตัวเดิมนะครับมันมีเพิ่มแค่เลขสองนะครับนี่ศูนย์ แปดนะครับนี่ศูนย์ แปด สาม สาม สี่ สี่ เพิ่มแค่เลขสองนะครับ ศูนย์ แปด สาม สี่ สอง ก็ตัวเลขตัวเดิมนะครับมีห้าตัว ศูนย์ นะครับถ้าจะ ถ้าจะตัดในตัวเลขตารางนะครับศูนย์ แปด สอง ก็ตัดแค่สองตัวเท่านั้นนะครับนะ ตัดแค่สองตัวเท่านั้นนะครับเบื้องต้นนะครับ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก อ่า หนึ่ง เจ็ดนะครับ เอ่อเดี๋ยวจะเขียนให้เบื้องต้นนะครับ <coughs> ขออนุญาตครับผม มันจะเหลือสี่ตัวใช่ไหมหนึ่ง ห้า หกและเจ็ดนะครับ อืม หนึ่ง ห้า หกและเจ็ดนะครับ จับคู่นะครับผมนะ ก็จะเป็นหนึ่ง ห้านะครับหนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ดนะครับ ห้า หก ห้า เจ็ด และก็หก เจ็ด อันไหนที่ออกแล้วก็ตัดทิ้งนะครับเนี่ยอันนี้ตัดทิ้ง หรือจะมาอีก <laughs> มันสามารถมาตัวกลับได้นะครับนะนี่ สามารถมาตัวนี้ได้นะ หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง หก หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่งนะครับห้า หก หก ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า หก เจ็ด เจ็ด หก นะครับ เดี๋ยวจะ ดูว่าเลขอะไร ให้เน้นไปที่เลขหนึ่งนะครับผมนะให้เน้นไปที่เลขหนึ่งนะครับ นะครับ มันแปลกๆนะ มันอาจจะมาตัวเดิมก็ได้อาจจะเป็นที่หนึ่งหกหกหนึ่งมาบนและลงล่างอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะงวดนี้ให้เน้นไปที่เลขหนึ่งนะครับล่างนะให้เน้นไปที่เลขหนึ่งอันนี้เป็นแค่แนวทางเบื้องต้นเดี๋ยวผมจะเอาแนวทางหรือว่า ข้อมูลมาแบ่งปันอีกครั้งหนึ่งสำหรับคลิปนี้ก็ เป็นแค่แนวทางเบื้องต้นว่าตัวเลขที่เราให้ไปนะครับนะก็ มีแนวโน้ม นะครับ เป็นในทิศทางแบบไหนนะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับเลขดับมันจะ ดับแบบ อยู่หรือไม่อยู่นะครับก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็นำไปใช้นะครับผมนะในส่วนคลิปนี้นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะนำเสนอในส่วนของเลขดับบนทุกหลักนะครับหรือว่าในส่วนของเลขดับล่างทุกหลักต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ